สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเกรด All in one นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับแรมนะครับ สี่ จี บี นะครับผมตัวนี้เป็น All in one ของ Acer นะครับแรม สี่ จี บี นะครับ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้จะเป็น ถ้าดูจากสเปคนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพวก Pentium นะครับผมเป็นพวก Pentium นะครับ ซี รีส์ G เป็นพวก Dual Core นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรด เอส เอส ดี นะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องมันไวขึ้นนะครับ เพราะตัวนี้ลูกค้าจะใช้เป็น Windows สิบ นะครับ เราก็ได้ เอส เอส ดี มาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ เอส เอส ดี เป็นแบบ SATA นะครับ เป็นแบบกล่องนะครับ ผมแบบนี้นะนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะแกะตัวเครื่องก่อนนะครับ พวกเครื่อง All in one นะครับ บางรุ่นนะครับ ผมมันก็จะมีน็อต เราก็ต้องแกะฝาครอบทั้งหมดนะครับผมยกออกนะครับ แกะยกออกนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ บางรุ่นนะครับผม เราแกะนะฮะเราก็ดูว่า ตัวเครื่องนะครับ ผมมันมีตัวล็อกอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ เช่นตัวนี้นะครับ ผมมันมีที่ให้เราเปิดนะครับ แสดงว่าตัวนี้มันก็อาจจะมีน็อตยึดนะครับ เราก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผม บางรุ่นมันก็จะมองเห็นฮาร์ดดิสก์เลยเห็นไหมครับ อันนี้จะมองเห็นฮาร์ดดิสก์เลยนะมาจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ เราก็ถอดน็อตออกนะ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ดันนะครับ ถอดน็อตออกแล้วก็ดันนะ ดันถอยหลังนะครับ ผม เนี่ยดันถอยหลังไปเลยนะครับแล้วก็ยกออกได้เลยนะครับ รุ่นนี้ถอดง่ายนะครับ ผมเวลาเราใส่กลับเราก็เอานะครับ เราถอดออกมาฝั่งเป็นแบบไหนเวลาใส่กลับก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ผม นี่เราก็ถอดฝาครอบออกก่อนนะครับ บางรุ่นแกะง่าย บางรุ่นอาจจะต้องแกะทั้งฝานะครับ รุ่นอย่างรุ่นใหม่ๆนะอาจจะต้องถอดทั้งฝานะครับ ผม การถอดทั้งฝาเราก็มองนะครับ ว่ามันมีน็อตตรงไหนยึดอยู่หรือเปล่า บางทีเราแกะแล้วมันมองไม่เห็นนะนะเราก็ต้องดูด้วย บางเครื่องมันอัปเกรดไม่ได้ยากนะครับ แต่บางเครื่องมันยากตอนที่เราแกะนะครับผม เอส เอส ดี ก็แล้วแต่เราจะใช้นะครับ ว่าความจุเท่าไหร่เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ ห้าร้อยหนึ่ง ที บี นะครับผม อันนี้มันใช้แค่เราจะใช้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม เพราะว่าลูกค้าเก็บงานไม่เยอะนะฮะ นี่นะครับ หลังจากที่เรายึด เอส เอส ดี แล้วนะครับ เราก็จะใส่เข้าคืนนะครับผมก็เอาฝั่งนี้ถอยเข้าไปก่อนนะครับ นะครับเราก็วางให้ตรงนะฮะ แล้วก็ดันไปเลยครับ ยังไงมันก็ตรงล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ เห็นปะ พอดันเข้าไปนะครับ รูน็อตสองฝั่งเนี่ยมันจะตรงนะครับ พอรูน็อตสองฝั่งตรงแสดงว่าตัว เอส เอส ดี เนี่ยเข้าที่แล้วนะครับ เราก็ยึดน็อตได้เลยนะฮะ บางรุ่นมันแกะไม่ยาก บางรุ่นมันก็อาจจะต้อง แกะทั้งเครื่องอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังยิ่งรุ่นใหม่ๆที่จอเป็น ไอ พี เอส นะฮะ จอที่มันเป็นจอ จอไม่มีขอบนะ พวกนั้นเวลาแกะเนี่ยต้องระวังไม่งั้นจออาจจะแตกจออาจจะหักได้ เนี่ยตอนนี้ก็เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะลงโปรแกรมก่อนนะครับผม แล้วก็มาเช็คดูว่าหลังจากที่ลงโปรแกรมแล้วนะครับ เครื่องจะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะฮะ หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับผม คราวนี้เราก็ลง Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลอง restart ดูนะครับ ดูว่าเครื่องนะฮะมันจะเร็วขึ้นไหมนะครับ เพราะของเก่าเนี่ยมันใช้เวลานานนะ ของเก่าเนี่ยเวลาใช้งานหรือเวลา restart ขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบ สามถึงสี่ นาทีนะครับผม นะนับรวมตั้งแต่เรากด restart เครื่องแล้วก็ให้เครื่องเข้ามาหน้าปกติแล้วใช้งานนะนะ อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสักเกือบนาทีนะครับผมแต่เครื่องก็จะใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับผม ส่วน เอส เอส ดี ก็แล้วแต่ความจุที่เราจะใช้นะครับ ถ้าเราใช้เก็บข้อมูลเยอะเราก็ใส่ เอส เอส ดี ที่มีความจุเยอะนะครับ ถ้าเราไม่ได้เก็บข้อมูลเยอะเราก็ใส่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็พอนะครับ พอเราเปิดเข้ามานะครับ เราก็สามารถคลิกแล้วก็ใช้งานได้เลยเห็นไหมครับผมการเปิดปิดโปรแกรมนะครับ เปิดปิด Word นะครับ ในการใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะเปิดปิดซอฟต์แวร์ได้ไวขึ้นนะครับผม นี่นะครับ เครื่องตัวนี้มันสเปคมันไม่ได้สูงมากนะครับผมเครื่องมันเป็นแค่ Pentium G นะครับผมเป็น Pentium นะครับดูสเปคนะครับ มันไม่ใช่เป็นแบบพวกอ่า ซี พี ยู ที่เป็น Core ไอ สาม i พวกนี้นะครับผมเห็นไหมครับ มันเป็นแค่ Pentium นะครับผม เจ สามเจ็ด นะครับผม หนึ่งศูนย์ นะครับ ซี พี ยู มันจะเป็นแค่สอง core สี่ thread นะครับผมก็คือสอง core นะครับ สอง core นะฮะแล้วก็แรมอะครับสี่นะครับผม สี่กิกะไบต์นะครับผมแรมเนาะนะฮะมันก็ไม่ได้สเปคที่สูงมากนะครับ พอมารันที่ Windows สิบเนี่ยพอเราใส่ฮาร์ดดิสก์ปกติมันก็เลยช้านะครับ เราก็เลยต้องมาเปลี่ยนใส่ที่เป็น เอส เอส ดี นะครับ เพื่อที่ให้มันส่งข้อมูลได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับผมสำหรับเครื่องของใครนะครับ ที่มันช้าแล้วก็ใช้งานมัน ไม่ตอบสนองต่อการใช้งานนะครับ ก็อัปเกรดแค่ เอส เอส ดี ก็ใช้งานได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่อง พี ซี นะครับ เครื่อง All in one เครื่องโน้ตบุ๊ก เครื่อง Netbook นะครับผมก็สามารถอัพพวกนี้ได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าเครื่องใครมีปัญหาก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ